ตะละกับข่าวยา มาแพงฟ้าฝนแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาล ชาวชนบทอดอาหารหิวโหย เหล่าหวยอ่อนบ้างก็นิ่งนอนสอนศพบ้างก็อพยพยกย้ายครัวเข้าไปสู่ป่าบ้างก็ล้มควายมาหิงสาคานกหนูหาปูหอยบ้างก็ขุดเผือกมันกลอยเอาไปกินเป็นอาหารในบ้างก็ไปเป็นโจรปล้นบ้านช่วงชิงเอาธนทรัพย์แล้วมันให้เกิดระยำยับนาไปทุกทิศสองผัวเมียก็มารำพึงคิดว่าเอ๊ะทรัพย์ร้อยตำลึงที่เรารับฝากไอ้ชูชกไว้ จำนะจะเอาไปใช้มันเสียก่อนถ้าไอ้ชูชกมันกลับมาทวงแล้วเราค่อยพักผ่อนใช้หนี้ให้เสร็จสับคิดแล้วก็ไปหยิบเอาถุงทรัพย์ออกมาใช้จ่ายขายกินหมดสิ้นไปในเวลา อิตะเรนะอาคันตะว่าฝ่ายเท่าชราเจ้าของทรัพย์คิดขึ้นมาได้ ก็หวนกลับตัวกรวดเรือจะทำบุญหมุนมาประเดี๋ยวหนึ่งก็อึ้งกันหนึ่งกันไปทางบ้าน ร้องว่าฮ่าเฮ้อฮ่าเฮ้ยอยู่กันหรือหาไม่เล่าท่านทั้งสองคน สองผัวเมียก็จวบจนจวนเจียนจะเจอตัวตกกระใจระรัวและตัวสั่นยังริบริบทำแต่ตาน้ำริบริบปาบถูกันหน้าซีดเท้าสวดพอเท้าก็ก้าวขยิกขยันเหยียบจืนขึ้นบันไดพวกเมียก็จนใจไม่รู้ที่ว่าจะพันผ่อนครั้นจะซุกจะซ่อนตัวเนี่ยมันไม่ทันทีครั้นจะหลบหลีกหนีนั่นก็ใช่ไอ้ครั้นจะมัน ไปกันจนตัว จึงร้องไม่อยู่ขยุขยกครัวแหมเชิญตัว พ่อชูชกขึ้นมาบนบ้านมานั่ง เอ่ยโจทิยมานั่ง ตัวนอกเขายังไม่ทันที่จะนั่งก้นกระทั่งฟางว่าควงบอกเงินทองของเราที่เอามาฝากแก่ท่านไว้เอามาให้ข้าทันทีนะเอามาประเดี๋ยว นี่เขาหมีเขาหมัน ทาตุงอะสโกตังพวกเมียก็อัดอั้นนั่งตะลึงไง อยู่เป็นคราวเอ่ยเท่าก็ยิงพรึกครอกตะขอขู่ฮะ เป็นไรเอาเป็นไร นั่งนิ่งๆกันเสียโยได้มาเงินของแกเมื่อไหร่มันเงินของข้าเอาของข้ามาที่ข้าจะได้ไป คุณเจ้าข้า คุณตาเจ้า เมื่อจะขันเจขอทูเราผัดไปอีกสักหน่อยเห็นประหนึ่งว่าข้าพเจ้าชั่วถอยหามมีความคิดมาหยิบเอาเงินทองที่คุณตาฝากไว้ไปใช้จนหมดสิ้นเอาไว้ปีหน้าเถิดนาข้าพเจ้าจะหามาใช้หนี้คุณตา อย่าได้เคืองแค้น รำคาญใจ ไอ้ข้าแกอะไรก็ว่าอะไรฮะทำได้ก็ทำเอา การใจถึงเพียงนี้เองว่ากูคิดได้จงดีคบกันมานานหลายปีมันจะผิดใจนะกันไปเสียเปล่าๆได้เวลาทวงทองแล้วลงไปกินข้าวกันหมดแล้วคุณเจ้าข้า คุณ ตาเจ้าละเมื่อจะขอทูเราแล้วก็ไม่โปรดจะให้ท่านโกรธไม่ใหญ่เหมือนเกวียนหักลงกับที ข้าวเปลือกนั้นจะหนีไปไหนเสียหนึ่งนิ่งไว้นานไปคงได้สอง เหมือนของท่านหายแต่มีที่เก็บไว้ยอมเสียกรรมไปก่อนนั่นแหละจึงจะได้ตอบข้าพเจ้าจะไปตอบไปโต้ท่านได้ยังไง ว่าแล้วก็โซ โซ โซ กาแล้วหันหน้าเข้าไปในห้องจึงไปจูงมือเจ้านวลน้องเจ้าทองอมิตดาออกมาอวดหน้าเสนอนวลให้ทำเจริญกระบิดกระบวนสะบิ้งสะบัดให้นางเท้าแขนแอนหยัดแล้วเยี่ยมหน้าแล้วจึงว่าคุณตาเจ้าค่ะคุณตาเจ้าค่ะคุณตาเจ้าพระคุณดิฉันผิดไปแล้วเงินทองที่คุณตาฝากไว้นะใช่หมดแต่ว่าดิฉันมันมีลูกสาวอยู่คนเดียวลูกสาวของดิฉันจะยกให้คุณตาแทนเงินแทนทองลูกสาวของดิฉันนี่ตั้งชื่อมาตั้งแต่ตัว จิตจิตชื่อว่าอมิตดา ตามแต่คุณตาเจ้าจะกรุณานับเนื้อกันก็จะออม จะเลี้ยงไว้กับเอวหรือว่าจะให้เป็นคู่เคียงหมอนหรือว่าจะให้นอนที่ปลายตีนข้าพเจ้าก็ยินยอมพร้อมสิ้นเสร็จแล้วนะ ไม่ว่า โซ ทูเทโกวันนั้นตาชูชกเห็นหน้าอมิตดาก็ตะลึงพลึงเพลิดบึ้งหน้าตะลึงตาเข้าชมเพิ่ม โอ้โหโอ้โหนี่ เอามาคืนเอาเงินตาชูชกมาคืนตั้งพันนะโยม สาธุดังๆโยม โอ้มาคืนตั้งพันมาเนี่ยฮะ ชูชกเห็นหน้าอมิตดาก็ตะลึงพลึงเพลิดบึงหน้าตะลึงตาเขาชมเธอไม่ใจพักเท่าก็คิดสำรวมรักว่าอย่างนี้ถึงจะเสียไปอีกสักห้าช่างเราก็ยังไม่เสียดายแล้วเท่าก็หายใจเลยหักหักหักดูปากอยู่จะเจาะว่ามันช่างเหมาะเจนะมาคุณรูปร่างราวก็กินนอนแขนขาหรือก็อ่อนราวก็หุ่นเนื้อหนังละม่อมละมุนเหมือนตุ๊กตาหน้าก็ขาวขาวยังกับไข่ปอกหน้าผากหรือก็งอกงามสง่าทั้งท่วงทีกิริยาไม่เกิน5 ก็เศษ6ทั้งขนคิ้วขนตาขนหน้าก็ไม่กระดกและถ้าไปอยู่กับชูชกและถึงรกไม่เป็นไรช่างงามสะอาดเหมือนอย่างกับวาดจะเขียนแม้แต่วาดจะเขียนก็ยังจะเป็นรองงามจริตบิดเบือนไม่งามเยือนยื่นย่องงามทั้งเอวงามทั้งน่องงามอัดลองช่องนะไปทั้งสิ้น อเมตาดาโรสวยนะเจ้าเดินนำไปด้วย กาตาพรามไอ้เท่าไม่ใช่ลานวตาชูชกว่าแกเป็นคนมีโชคเกิดในเมื่อถูกต้องมาถึงจะแก่ตกแต่ก็มีนะหน้าทองนะสาวๆชอบมองเพราะว่าเงินแกมีบุญทานทำไมทำแล้วบาปกรรมก็ไม่กลัวนะแกชอบแต่งตัว เท่าเศรษฐีผมติดข้างยนต์นะคิ้วคนไม่ค่อยจะมีหน้าตานะเหมือนผีนะผมเผ้ารุงรังนะหลังคดหลังงอที่คอนะเป็นคราบน้ำทาก็ไม่อาบเหม็นสาบนะเหม็นจางนะแข็งแรงทนทานแม้ทำมางานทุกอย่างนะชูชกชื่อดังนะเพราะแกได้เมียดีอ มิตดาหล่อนนำมาเป็นทาสเกิดนำมาใช่ชาติอเท่าเศรษฐีนั้นอเท่าสัปดนสุขตนเต็มที่จับนูนจับนี้ยักคิ้วลิ้วตานะแกนั่งพลังพลอดไม่อ่อนอ่อนเสียงอ้อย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 ด่านนวดให้พี่น้อยเถิดหนาด่านหนานะเส้นแข็งเล่นลำมาผิดธรรมดา ไอโรคชรานะนี่มันช่างโลดลาย เท่าก็ลาสกุลพราหมณ์ลงจากเรือนมีทนานไปอยู่บ้านทุนวิทย์อยู่รวมพิรมสมสนิทสเนหาตามโลกธรรมดานา แล สามิตตาปนาฝ่ายว่านางอมิตดาเป็นลูกเหล่าตระกูลไม่เสียชาติคิดว่าตัวเองเป็นทาสไม่ได้นึกว่าเป็นสาวได้ผัวแก่คิดว่ากรรมของพ่อแม่กรรมแล้วก็ตามกรรมสัมมาปฏิชักขิเจ้าก็หุงหาต้มตักตำทุกคำเช้าไม่เคยเขินละอายเพื่อนเวลาเช้าเจ้าก็ทำเวลาค่ำเจ้าก็ไม่เตือนทั้งการเรือนเจ้าก็ไม่ว่าทั้งฟืนเจ้าก็ผักทั้งฟืนเจ้าก็หักทั้งผักเจ้าก็หาเฝ้าปฏิบัติเท่าชราทุกวันเวลา อันเยตรุณพรามนาพรามทั้งหลายหนุ่มๆในบ้านนั้นชุมชายจะมากทั้งผู้ดีผู้ยากนี้ดักหนาอาจารสัมปติทิตวาขันไม่เห็นอมิตดาเด็กดรุณีรู้จักวัดจริยาดีมันปฏิบัติทุกสิ่งสารพัดจะบำเรอเท่าชราขันมาคิดถึงเมียของตัวเองขึ้นมาก็ฮึดฮัดหุนหวนก็ประจำไม้บ้างก็วิ่งไล่เล่นเลยถึงทะลึงบางก็เข็นถึงก็ไปก็คือไอ้บางก็ฮึดฮือฮึดฮือหัดที่ปากบางก็ร้องสำราบทีไรล่ำว่าอีชาติชั่วอีเสียเช่นชาตินะมันไม่ดีส่วนว่านางทองอมิตดานี้ใครก็สั่งก็สอนได้ผัวแก่แต่ว่ายังแกจะตายแต่ว่าความดีของแม่แกนี่มากมายมันปฏิบัติผัวทั้งรูปร่างก็ไม่ชั่วเฉิดโฉมตัวเองทั้งกินข้าว กินประพัดยถาเองเอ๋ยกะไรเลยประมาทเรานะชักไม่เกรงกลัวจะรู้จักปฏิบัติผัวสักนิดหนึ่งก็ไม่มี ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายที่เป็นกันอย่างกระนั้นนะมากมายหมดทุกเรือนพันว่าผัวก็เตือนติเตียนตั้งใจใจดีก็เตือนโอโลนี้ลงจากเรือนไปหาเหล่าพวกเพื่อนๆทุกคนหน้าโรธมานาร้องไห้เช็ดน้ำตาเขาหากันมาในแขนกบฟันถูกเขมรมั่นหมดคนบางก็เสือกสนสื่อข่าวกันว่าไอ้ทางเรามันเป็นกระนั้นนะข้างท่านมันเป็นกระนี้หรือว่าข้างเองเนี่ยมันสงบดี แต่ว่าข้างกูนี่มันเป็นกระนั้นเอง อย่าว่าไปเลยมันก็เหมือนกันมันในเกิดกุลีลั่นสนั่นติ้นทั้งบ้านบันนี้มันช่างไร้รุกรานมารอมาไปติ <laughs> กูก็หลอกมันไปติหรือว่ามันไปยัดหายาพิษอะไรเข้าไปเราก็ไม่รู้บันไดมันจะร้ายจนจริงๆเนี่ยเราจะนิ่งเฉลลือหือหายชาวเราทั้งนี้ก็เพราะใครเล่าเพราะอีสาวทำสามซัดใส่บ้านผัวเราจะได้ร้ายรุกรานคือถึงเพียงนี้จำเราจะเล่นงานมันเสียสักทีแต่ว่าจะเล่นที่ไหนเรา อมิตดามันไปที่ท่าน้ำเวลาเย็นเราก็จะเล่นเสียงคำรำใส่เส้นธรรมราจะประดังแดกด่าว่ามันใส่เก็บแม่เสือจะลองเล็บเล่นแล้ววันนี้จะพิรีเมื่อไหร่เอามันเซ่สิ้นโคตรถ้ามันโกรธแล้วงูเข้าไปฆ่าถ้ามันด่าเราจะบื้อเข้าไปเย็นถ้ามันเถียงเราจะถูเข้าไปท้องถ้ามันร้องเราจะรากเข้าไปร้องถ้ามันต่อเราจะตามเข้าไปตบแหมถ้ามันสู้เอาเซ่ปัดซบสับให้หัวเป็นแสกเจียงให้เขาเยี่ยงสนสุดอิสุกก่อนหาบมันมาอยู่ตั้งกี่ปีกี่วันกี่เดือนมันจะมาตั้งเตือนบอกความให้คุณไปทางบ้าน <laughs> โยม ถามญาติโยมหลายวัดนะถามว่า ผู้หญิงในเรื่องเวสสันดรเนี่ย โยมชอบใคร และก็โยมไม่ชอบใคร โยมก็บอกว่าชอบกัณหาชอบผุสดีและก็ชอบมัทรีแน่ ไอ้โยมไม่ชอบใครอะ ไม่ชอบอมิตดาอ้าวทำไมโยมไม่ชอบอมิตดา วัดโน้นเขาก็ไม่ชอบ วัดนี้ก็เลยไม่ชอบด้วยอ้าวไปทำตามวัดอื่นเขาทำไมโยม สมัยนี้เป็นอย่างนี้โยม เขาแชร์มาเขาบูลลี่มาเขาคอมเมนต์มาด่าว่าอะไรเขาไม่ได้หาความจริง ทำให้เกิดความเสียหายไอ้คนที่ว่าเราเขาก็ไม่รู้จักเราเลยไม่มาถามเราสักคำอมิตดาก็เหมือนกันถูกเกลียด แท้จริงโยม กัณหาเนี่ยนิสัย แย่กว่าอมิตดา อมิตดานิสัยดีกว่าทำไมอะ กัณหาด่าพ่อกลางบ่าว่าชาตินี้เกิดผิดชาติถ้าชาติหน้าเกิดอีกเลือกได้อย่าได้เกิดเป็นลูกของพ่อเลวๆเช่นเวสสันดรในวันพ่อเลยนะอย่าได้เกิดเป็นลูกของพ่อเลวเช่นนี้เห็นแก่ตัวอยากได้โพธิญาณให้เราไปกับคนขอทานชูชกไม่รู้หูนอนปลายตีนมันตีเราจะตายก็นั่งเฉยแน่นี่ ลูกคนไหนก้าวร้าวข้างบ้านก็ไม่ชอบเสียงดังเอกโลในบ้านก็ปวดร้าว แล้วอมิตดาเป็นไง อมิตดาสวยที่สุดในหมู่บ้านใช้รูปเป็นทรัพย์ไปแต่งงานกับคนรวยที่ไหนสบายทั้งชาติ แต่อมิตดากลับมีความสำนึกว่าถ้าเราไม่ไปกับตาชูชกคนเดือดร้อนสองคนคือพ่อกับแม่ ถ้าเราไปกับตาชูชกคนเดือดร้อนคนเดียวคือเราจะตอบแทนคุณพ่อแม่สักครั้งหนึ่ง อมิตดาไม่ได้มีความผิดพ่อแม่เป็นคนมีความผิดยักยอกเงินตาชูชกแต่อมิตดายอมเสียสละ ลูกคนอื่น ลูกสาวแต่งงานให้ที่ดินให้ห้องแถวให้ปริญญ ให้อะไรทรัพย์สมบัติแต่นี่ไม่ได้ให้อะไรเลยนะ แห่ก็ไม่มีกระบวนแห่เพราะยากจนข้นแค้นโยม เมื่อกี้โยมมาติดกันนี่ไม่ใช่ติดอะไรนะโยมส่งเสริมลูกกตัญญูให้อมิตดาไปตั้งตัวลูกกตัญญูวันพ่อเนี่ย ว่าเห็นไหมโยม แล้วก็โยมก็ไปกินข้าวกันหมดไม่มีใครส่งเสริมลูกกตัญญู เพิ่งกลับมาเนี่ยจะจบอยู่แล้วเหลืออีก10 นาทีหมดเวลาโยมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโยมมาใส่ ติดกันเมื่อกี้นี่นะโยมนะว่าอนุโมทนาเพราะว่าส่งเสริมอมิตดาวัยรุ่นลูกกตัญญูหาไม่ได้อีกแล้วนะไปเนี่ยทีนี้พอไปก็ไปปรนนิบัติอย่างดีเลยทีเดียว ปรนนิบัติอันนี้ก็ส่งเสริมลูกกตัญญูเห็นไหมโยม <laughs> จะไปแล้วเหลือ10 นาที <laughs> เวลาหมด การเมื่อกี้ เขาก็โทรไปเรื่อยหมดไปครึ่งชั่วโมงโยมของการดูชกน้ำหายไป30 นาทีโยม ทีนี้ อมิตดาพอไป เนี่ย พอไปอยู่บ้าน ปรนนิบัติดูแลตามฐานะปัญญาอย่างดีทำให้บรรดาสามีชาวบ้าน เกิดการเปรียบเทียบ ว่าเมียเราทำไมไม่ปฏิบัติอย่างนี้เมียตาดูชกโอ้โหสวยแล้วก็ตาดูชกแกก็อัปลักษณ์แกก็แก่ ขี้เหร่18 แห่งแต่เมียดาปฏิบัติเลยทุบตีเมียทุกคนเลยนะ ให้เอาอย่างอมิตดา เมียทั้งหลายแทนที่นึกว่าตัวเองบกพร่องอะไร ก็เมียทั้งหลายแทนที่จะนึกว่าตัวเองบกพร่องอะไรกับนึกว่าที่ผัวตีเนี่ยเพราะอมิตดาเป็นต้นเหตุ ถ้าอย่างนั้น อมิตดาต้องไป รวมกันที่ท่าน้ำเพื่อตบตีอมิตดาให้มันหนีออกไปจากหมู่บ้านผัวเรากับเราจะได้สำราญเหมือนดังแต่การก่อน ก่อนจะไปเนี่ย กลัวจะสู้มันไม่ได้เป็นลมก็เลยเอายาดมไปด้วยไปที่ท่าน้ำนะ2 กระปุกเมื่อกี้โยมเอามาให้ <laughs> เอาไปที่ท่าน้ำนะและสุดท้าย หมดเวลา แต่ง กายา เอาพรนะสมควรนะเจ้ายุระยะลงทุหาติงทาฝ่ายผัวกับผู้หญิงแล้วมันก็วิ่งออกมาเห็นอมิตดาสาวน้อยเต้นย่อยย่อยยักคิ้วผุมผำไอ้บังก็จับไอ้บังก็ผลักไอ้บังก็ลองว่าเอาเขาว่าที่โง่เยี่ยเจ้าไอ้ว่าละเอ็งเข้าข้างแต่ละขาไปละข้างขวานะเอ็งลองนะข้างหน้าถ้าลองข้างหลังนะตุละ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 ลังลอกล้อลุกนี่ไอ้บังก็ลางนะก็ลวนนะบังควรบางเยกทอกแทกตูซิไอ้บังก็หยิกเข้าใจบังเต้นยุบยับก็ยิกมาบมือไว้อมิตดาลองไว้ตายแล้วว่านะบังควรบางชกไอ้บังทะลกผ้านุ่งอีนางตาลง ข้างหลังนะข้างหน้าเจ้าปิดนะเจ้าป้องปากนะก็ร้องว่าบางคนร้องด่านะอีกคนจันทานนะบางส่งภาษาอาจารย์เสียดสีนะอีกคนนะไม่ดีละทุอีดาหน้าด้านจะทุบจะแทกมันก็ด่าแดกดันเล่าไปเปรียบปานะอีกคนอับเปรียโยม วันนี้มาตั้งแต่โน่นนะโยมก่อน 11 โมง อย่าไปบอกใครนะที่วัดไม่มีฉัน